ำตัวพี่หน่อย
ครับเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แถวบุรีรัมย์ครับ
แล้วก็อยู่ที่บุรีรัมย์ที่เดิม
ครับผม
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มีเพื่อนๆในค่ายเยอะอยู่
ตอนนี้เราอายุ
28ถึง29ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับรุ่นน้องนะเพชรสังวาล
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
120
ต่อยที่เวที
ช่อง 7
ที่นี่เลยวันนั้นเป็นไง
ครับ พลาดครับ
เคยพลาดแพ้
น็อก
หรอไปโดนอะไรเขาวันนั้น
ยกง่ายยกศอก
ไปโดนอะไรศอกเหรอ
ศอกครับ
อ๋อวันนี้เลยมาเจอกันใหม่นะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนกันได้ไหม
ได้
เขามวยสไตล์
ก็อาวุธหนักแรงครับผม
วันนี้ต่อย119นะ
ครับ
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
119
วันที่นี่เหมือนกันวันนั้นต่อยกับ
ครับ ยกคีรี
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปก็เวทนี้เนาะวันนี้ก็เหมือนเดิมมาแก้กับคนเก่า
ครับ
วันนี้มั่นใจเลย
มั่นใจ
เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบครับ
เป็นไงมั่ง
พอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาชำระแล้วก็ล้างตาเลย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็ประมาณ4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาหลักเป็นร้อยบวก คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมครับ
วันนี้
วันนี้เต็มที่ครับผม
คู่เอกเจ็ดสีเลยนะอ่ะวันนี้ขอน้องโชคดีก่อนครับ
เรียนนี่